เดี๋ยวเราจะไปดูกล้วยนะครับ กล้วยไร้ใบ เผื่อจะมีโชคมีลาภนะครับ ดูสิ อันนี้ส่งตัวแทนจากกองสลากมานับนะครับ ทำเป็นเก๊กหน้าจัง
ครับ มาดูกันนะครับ งวดนี้จะมีโชคมีลาภ ดูเอานะครับ
เอานับกันแบบให้เห็นเห็นไปเลยนะครับ จากกองสลากตัวแทนกองสลาก
นี่ครับ กล้วยนะครับ ไม่มีใบนะครับ ออกจากกลางต้นนะครับ ที่เห็นครับ เดี๋ยวผมจะนับให้ดูนะครับ อาจจะผิดจะถูกบ้างก็ไม่รู้นะครับ 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4 6 16 นะครับ หวีแรก 16 7 8 9 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 8 59 60 61 62 63 64 65 5 นะครับ 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 80 81 82 83 84 85 86 87 88 89 90 10 91 92 93 94 95 96 97 98 99 100 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4 5 6 7 8 9 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 ผมนับได้ 58 ครับ ดวงใครดวงมันนะครับ ลองมานับครับ 158 ครับ 158 ครับ ผมนับได้ 158 ครับ
ครับ ดวงใครดวงมันนะครับ
ครับ ใครคลิปก็มาลองนับดูครับ ผมนับได้ 158 ครับ
ครับ ขอบคุณครับ FC ครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ